เอมอนตอนเสียงมาเป็นก้อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหงุดหงิดหงุดหงิดหงุดหงิดตั้งแต่เช้าไอตัวฉันวันนี้หงุดหงิดที่สุดเลยโนบิตะถ้าพลาดแล้วก็รับรองแกเจอความหงุดหงิดฉันแน่นอนแกหงิกกินแน่นอน
ฮะ เยอะ
ไม่รู้ไม่ชี้ ถ้าทำให้โกรธแล้วก็เรื่องใหญ่แน่
ตั้งใจเล่นกันด้วยนะโนบิตะไม่งั้นแกหงิกกินแน่นอนเออ
เออเออ เฮ้ย
ไม่ยัง เฮ้ย โอ
เออ้
รับผ้ากระจกแตกอีกแล้ว
ให้ตายแน่
เฮ้ยแกนะแกรับผ้ากระจกแตก
จะเอ๋ยเสียงร้องไห้ดังชะมัดเลยรู้ตั้งแต่ก่อนจะเข้ามาในห้องซะอีกนะเนี่ย ฮะ โอ้โหเสียงมาก่อน
โดเรมอน
เออ เฮ้ยเฮ้ย คงจะโดนใจแอนรังแกมาอีกแล้วสิท่านายอ่ะ
ทำไมนะถึงรู้
อ้าวก็ม่อนทั้งอย่างมันก็นะทุกทีมันก็เป็นอีแบบนี้ละ
มา ฉันถูกแกล้งกันแล้วให้กลับมาทุกทีจริงๆนั่นแหละ
โอ้ยโวยวายอาการหนักแฮะเฮ้ย ว่าแต่ว่าทำไมนายที่ได้เป็นฝ่ายร้องไห้กลับมาทุกทีเลย
ก็มันแง่ล่ะ ก็ฉันมันตัวเล็กกว่าใจแอนนี่นะนอกจากนี้ยังผอมกว่าแล้วก็เรี่ยวแรงน้อยกว่าอีกด้วย
อืมแถมยังใจปลาซิวกว่าใจแอนเขาด้วยซ้ำ
เฮ้ยเจ็บใจนักยังไงฉันก็เทียบกับใจแอนไม่ได้สักอย่างอยู่แล้ว
ที่นายชนะก็มีแค่เรื่องเสียงร้องไห้นี่แหละที่ดังมากเลยล่ะ ฮ่า จริงสิใช้เสียงให้เป็นประโยชน์ดีกว่า
ฮะ
อย่าทำให้เสียงแข็ง
อะไรอะนั่น
ถ้าดื่มไอ้นี่เข้าไปแล้วก็โนบิตะจะไม่มีทางแพ้ใจแอนอย่างแน่นอน
หมายความว่ายังไง
เออเอาให้น่าลองดื่มดูเอาเองก็แล้วกันนะ
เอ้ยท่าทางจะขมแฮะ
ไม่ขมหรอกนะ
หลอกฉันแน่ๆเลยมันต้องขมแน่ๆงั้นนายลองดื่มดูก่อนดิ
อืมช่วยไม่ได้แฮะ อัพอืม อืม อืม
เฉยเลย ไม่เห็นจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยอ่ะ
อืมอืมหมก อืมเออเออ เออเอออ่า
โอ้ย เมื่อกี้ นี่มันอะไร
พอดื่มยาทำให้เสียงแข็งนี่แล้วนะส่งเสียงตะโกนแล้วก็เสียงจะกลายเป็นก้อนแข็ง
อ๋อ
ถ้านายจะถูกใจแอนหลังแกเมื่อไหร่นะแค่ตวาดใส่ให้ดังๆก็พอแล้วละ
อ๋อ อ๋ออย่างนี้นี่เองอะ
อืมกินเข้าไปเลยยาทำให้เสียงแข็งออกฤทธิ์ถึงวันพรุ่งนี้ก็จริงนะแต่ไม่ต้องรีบหรอก
ไม่ต้องรีบยังไงล่ะฉันจะไปเล่นงานเจ้าใจแอนให้ร้องจากเดี๋ยวนี้เลย ใจแอนใจแอน เวลาที่ไม่อยากเจอก็เจอ แต่เนี่ยต้องตามหาให้เจอ
อ่าโนบิตะมาได้จังหวะพอดีมานี่หน่อยสิจ๊ะ
เออเออเดี๋ยวชิซุกะ
เร็วเร็วเร็ว เร็วเข้า
จะไปที่ไหนเหรอฮะ
บอลน่ะมันติดอยู่นะจ๊ะ
อยู่ตรงไหน
เดี๋ยวเร็วเร็วนั่นไงตรงนั้นแหละ
โอ้โห สูงน่าดูเลยฮะ
ขอร้องแล้วนะเก็บให้ทีนะจ๊ะโนบิตะ
ไม่ไหวหรอกต้นไม้สูงขนาดนั้นจะเก็บได้ไงว้าย
อุ้ย ตายแล้วนี่มันอะไรอ่ะ
เออ เอ้ยจริงสิ ใช้ไอ้นี่เลยใช้ไอ้นี่เป็นฐานเลยนี่อย่างนี้ฮึบ
เอ๊ะ
ฮึบฮึบฮึบ ฮึบเขี่ยมันลงมา
โอ้โหโนบิตะ <laughs> ทำเรื่องมหัศจรรย์ได้ด้วยโนบิตะสุดยอดไปเลย
แหมอะไรกันไม่เท่าไหร่แล้วหน้าแค่นี้
นี่โนบิตะจ๊ะไหนลองทำแบบเมื่อกี้ให้ดูอีกครั้งหนึ่งสิ ฉันน่ารู้สึกประทับใจมากๆเลย
เออก็ งั้นก็ฉันก็
นะ
เฮ้ยดิมานี่มาดิ
เอ๊ะอะไรอะ
โอ้ยเจ้าแมวขโมยมานี่มานี่เดี๋ยวนี้เลยนะ
เฮ้ย
เออโอ้
เอามาเอาคืนมา
โอ้โห
อ๋อ
เจ้าแมวขโมย
เอาไงอะ
ฮะ
โอ้ยหรอ
โอ้
สำเร็จแล้ว
โอ้โหอีกแล้วเก่งจังเลยยอดไปเลยโนบิตะวิเศษมากเลยจ้าเก่ง
แหมพอถูกชมขนาดนั้นแล้วชักจะเขินแนะ
โอ๊ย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  อะไรเนี่ย
อุ้ย
โอ๊
เออโอ้ย
ยโอ๊ย
เออขอโทษทีนะไม่ใช่เวลามาทำเหลิงอยู่ตรงนี้ต้องรีบหาใจแอนให้พบเออขอฉันฉันขอโทษนะจ๊ะชิซุกะจ๋าขอโทษจ้ะ
โอ๊ย เฮ้ย
เฮ้ยหงุดหงิดหงุดหงิดตั้งแต่เมื่อวานซืนจะเป็นใครก็ได้มาเจอกันหน่อยจะได้แก้หงุดหงิดจากฉันหน่อยโอ้ยใครก็ได้ท่านผู้ชมก็ได้ครับใครก็ได้ครับเอ้ยหงุดหงิด
เฮ้อ เออเซเนโอเห็นใจแอนบ้างไหม
อืม
ถามไม่ตอบเหรอ เอ๊ะ เออเออ
โอ๊ย อะไรเนี่ยโอ๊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 ย
เฮ้ย แย่แล้วสิ เฮ้ย จึ๊บอะไอ้
อืม โอ้ยเหยียบหางหมาโอ้ยอะไรกันเนี่ย
เหยียบ หมา
<laughs> ไม่เลวเลยว้ายโอ้โหมันใส่ฉันหมายไข่นะไข่ ยัวโอ้หมาก็ยัวอย่าโยเลย
โอ้ยแย่แล้วแย่แล้ว
น้อยน้อยน้อย
อย่าเผลอส่งเสียงออกไปนะ
กัดมันต้องกัดมันต้องกัดเงยมันต้องฟาดมันต้องฟาด
เฮ้ย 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 เฮ้ยต้องตายแล้วเสียงใครอีกอะ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ฮะ
ช่วยด้วยค่ะก็ได้ช่วยด้วยครับ
โอ้ยเด็กอยู่บนต้นไม้ ฮะโอ้ยโอ้ยทำไงดีอะ ฮะ
อาจะตกแล้ว
ว้า อ้าวใช้ไม่ได้แฮะตัวมันเล็กเกินไปหน่อยอะ
ช่วยด้วยครับ
อะ เอ้ยใช่แล้ว
อาตกแล้ว โอ๊ย โอ๊ยไม่เลยเลยทำได้ไงอ่ะ
ฉันทำ
ขอบคุณมากเลยครับพี่
<laughs> ทีหลังเล่นอะไรระวังหน่อยนะ <coughs> โอ้ยเจ็บคอไปหมดเลย <coughs> เฮ้ย เฮ้ยเสียง
เฮ้ยเจอตัวแล้วกัดมันต้องกัดมันต้องกัดเหยียบหางหมาโอ้ยเสียศักดิ์ศรีหมดไปไหน
ยายยายตายแล้วโอ้ย
หยุด เฮ้ยหมาพูดได้
ไม่ได้ยินเสียงเราไปแล้วมั้ง
นี่
เย้ย
เจอตัวจนได้เอ
เออเจ้อแล้ว
ย
มาดวลกันใจแอน
เฮ้ยโอ้โหเอาถังขยะฟาดหน้าฉันนั่นหน่อย ใจกล้าดีมากนะวิตาเธอจะฉีกแกให้เป็นชิ้นๆแล้วบอกให้
ฉันก็เหมือนกัน
ฉันหงุดหงิด
เอาแล้วนะ
เอ้ยมันทำอะไรโอ้เรียกทาซานมาแล้วไง
ยา
เฮ้ยอะไรลอยมาเนี่ยโอ้โห
อ่ะโอ้ยทำไมเล็กนิดเดียว
โอ้โหอะไรเนี่ยอะไรกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอะไรของมันเนี่ย โอ้โหแปะแปะแปะโอ้โห บังอาจเอา เอาขนมอะไรนี่มาแปะใส่หน้าฉันแบบนี้ดูถูกกันชัดๆเลยจะอยู่เลยแก โอ้ย เออ
เย้ ย
แกตายแน่ตายแน่
มาแล้ว ทำไงดี เอออีกครั้งนึงแล้วกัน
ดูมันจะพ่นอะไรมาอีกนะ
ใจแอนบอ
โอ้โหมาสิมาสิฉันบ้าอยู่แล้วนี่โชว์เปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงก็ให้ว่าโอ้โหมาพูดอะไรมาชกหมด
กอริลลางี่เง่า
ชกหมด มาเลยก่อนง่ายง่ายโอ้ดีดีหายหงิดดีมากแล้วว่าชอบพบมีมีจระเข้ฟาดหางด้วยขี้โมขี้ฮกเออตะละล่าเอ้ย
ขี้โม ติงตอง ติงตองมากๆเฮ้ย
ติงต้องเออติงต้องสลายเองเลย
ไหนว่ามันจะหมดฤทธิ์วันพรุ่งนี้ไม่ใช่เหรอโอ้ยเจ็บคอไปหมดแล้ว
แบนไลโนบิตะจบแค่นี้เองแหละพลังเสียงของแก
โอ้ยเจ็บคอจนไม่มีเสียงแล้วเอ้ยจริงสิเราคงจะตะโกนมากเกินไปหน่อยแล้วมั้งเสียงมันเลยแหบอะเจ็บคอโอ้ยเออ
เอ อ
<coughs> ไอแล้วว้ายแย่แน่ๆเลยฉัน
ใช่แกแย่แน่ๆ พึมพำอะไรคนเดียวถึงขอโทษก็สายไปซะแล้วงานนี้เออ กีฮกตาลาล่าแกเตรียมตัวเตรียมใจไว้ได้เลยหงุดหงิดมากเลยระบายแล้วครับ โอ้ยดอกหูชะมัดญาติเลยเจอเต็มเต็มเลยโอ้มันร้องโอ้ไม่ไหวแล้วเสียแทงรูหูไม่ไหวแล้วเฮ้ยโอ้โหโอ้โหลอยลอยมาทับอีกโอ้โหเมื่อกี้เสียงก็ทะลุทะลวงแล้วทีนี้พลังเสียงกลายเป็นคำพูดที่รุนแรงมากเลยครับท่านผู้ชมโอ้โอ้โอ้กลบกลบมิดไหมเนี่ยเหลือแค่หัวพอแล้วไม่กล้าแล้วโอ้ยมีซ้ำเติมอีก
โอ้ย โอ้ย ฮะ สำเร็จ สำเร็จแล้วชนะใจแอนได้แล้วโดเรมอน อ้าว
อาช่วย
อ้าว เอา
โอ้ยโอ้ย
อะไรกันเนี่ยเต็มไปหมดเลย
โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย
เป็นอะไรไปอะโดเรมอน
เฮ้ยคือว่าสงสัยฉันจะเป็นหวัดซะแล้ววะสิอา ช่วย
โอ้ยอย่าทำให้มันรกไปทั่วบ้านจะได้ไหมฮะโอ้ย
โอ้ย โอ้ยโอ้ย เอ้ยเอ้ยขอโทษนะครับแม่
โอ้ย แย่จังเลยแล้วแบบนี้เมื่อไหร่ถึงจะเก็บกวาดเสร็จกันล่ะเนี่ยโอ้ย
พรุ่งนี้ละมั้ง
เออเออฮะฮะฮะ
<laughs>
ฮะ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 จะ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 
โอ้โหเต็มเต็ม
ช่วย โอ้ยโอ้ยสิบเปอร์เซ็นต์ขอโทษครับ